ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่สุทธิชัยสุธรรม Channel นะครับ ผมไดครับ อันนี้เป็น YouTube ครั้งแรกเลยนะครับที่ทำในชีวิตนะครับผม แก้เบื่อนะครับในช่วง Social Distance กับ covid19 ยังไงก็ช่วยฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงเคยได้ยินกิตติศัพท์ความหอมของ Jomalone นะครับ น้ำหอมแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับโชว์กลุ่มน้ำหอมที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ 14 ขวดของแบรนด์ Jomalone นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ครับสำหรับตัวแรกนะครับ Jomalone Rain and Angelica นะครับ อย่างที่บอกนะฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Rain นะครับ ขวดนี้เป็นแบบขวด Limited Edition นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ จะออกไปแนวแบบฝนเย็นๆ ติดหวานๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของซิตรัสเล็กน้อยนะฮะ ก็ทำให้เรารู้สึกเย็นๆนะฮะ ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยครับ ความติดทนนานเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณแล้วแต่ skin ของแต่ละคนนะครับ บางคนก็อยู่ประมาณสัก4ถึง5ถึง6ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ การกระจายก็กำลังดีนะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกโอเคครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ ขวดต่อมานะครับเป็น Jomalone Black Cedar Wood and Juniper Cologne ขนาด 100 ml ก็ถ้าใครชอบกลิ่นในแนวเครื่องเทศนะครับ ก็คงจะชอบนะครับเขาโปรโมทไว้ว่าดังสายฝนยามรัตติกาลที่ให้ความหวานเย้ายวนน่าหลงไหลนะต้องมน อย่างเครื่องเทศที่ว่าก็อย่างใบยี่หร่าใบพริก แล้วก็มีความลึกลับของ cedarwood นะครับ มีความชุ่มฉ่ำของมอสผสมอยู่ด้วย ก็จัดว่าดีครับ แต่ว่าของผมก็ดูจากขวดนะฮะว่าใช้บ่อยหรือไม่บ่อยนะครับ ตั้งใกล้กับขวดสเปรย์ฉีดผมมากเกินไปหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็จะเขลอะหน่อย แต่ก็ซื้อ ถือว่าโอเคครับ เก็บเป็นคอลเลกชันหนึ่งนะ ถ้าจะไม่ผิดขวดนี้ก็ซื้อน่าจะซื้อจากสยามพารากอนนะครับตัวถัดมานะครับเป็น Jomalone White Jasmine and Mint Cologne นะครับ เป็นกลิ่นดอกมะลินะครับ ก็ขวดสีเขียวเนี่ยแหละครับผม น่ารักน่ารักนะครับ ก็เป็น Jasmine เป็นมะลิอังกฤษนะครับเขาบอกมะลิยามเช้าของอังกฤษนะฮะมันกลิ่นมันจะไม่เหมือนกับมะลิที่ลอยมาลัยบ้านเรานะครับกลิ่นก็จะหอมเย็นๆหน่อยยามเช้านะครับ top note นี่ก็จะเป็นกลิ่น Mint leaf นะฮะใบมิ้นท์ ที่สะอาดหน่อย ดูนุ่มนวลหน่อยนะครับ แล้วก็ Heart Note ก็จะเป็น กลิ่น jasmine นะครับ เห็นได้ชัด ส่วนตัวเนี่ยของผมเนี่ยเป็นคนชอบดอกกลิ่นมะลิแล้วนะครับ ก็กับมิ้นท์เนี่ยก็เลยชอบเป็นพิเศษ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเพื่อนผมบางคนก็ฉีดแล้วรู้สึกเวียนหัวตั้งแต่แรกนะครับ ก็ต้องเอาไป mix กับตัวอื่นด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของตัว London Rain นะครับ จาก 4 ตัวที่รีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวนี้ก็คือ Wisteria and Violet Cologne นะครับ ก็กลิ่นก็จะออก เบาๆหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นดอก Wisteria สีม่วงๆไม่รู้เหมือนกันว่าสีม่วง เหมือนจะเป็นสีม่วงปะน่าเพราะว่าขวดมันสีม่วงนะฮะ แล้วก็กลิ่นมันก็จะฟุ้งๆหน่อยนะครับ ผสมกับกลิ่นของกลีบดอกไวโอเลตเขาบอกกลีบดอกไวโอเลตแล้วก็กลิ่นดอกของ ลิลลี่นะครับ ก็ ผมเชื่อว่าขวดนี้คุณผู้หญิงน่าจะชอบมากกว่าคุณผู้ชายนะครับ แล้วก็จะ mix กับตัวไหนได้หรือไม่อะไรยังไง ฝากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ข้างล่าง ใต้เพจหน่อยละกันนะครับ ว่าต้อง mix กับตัวไหนหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ และตัวถัดมาที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Vanilla and Anise Cologne นะครับไซส์ 100 ml เหมือนกันครับผม ก็ ซื้อที่ไทยครับ ราคาประมาณ 4,500 แต่ว่าเหมือนได้ discount อีกทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหวานหวานวานิลาเนี่ยนะครับ แต่ก็จะไม่ใช่ไม่เชิงแบบวานิลาที่ทำขนมบ้านเรานะครับ แล้วก็จะมี anise ที่มันก็คือยี่หร่าฮะยี่หร่าฝรั่งนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบอมแบบ citrus นิดหน่อยนะฮะ น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ มันเป็นยูนิเซ็กครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เป็นแบบ all day all night เลยนะครับทำนองนี้ และกลิ่นของน้ำหอมก็จะฟุ้งๆหน่อยนะครับผม ของผมนี่อยู่ได้ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ และต่อมานะครับก็เป็น Pomegranate Noir ครับผม ตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับ Pomegranate ทับทิมนะครับผม ก็เป็นน้ำหอมในแบบ ใช้ได้แบบทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับยูนิเซ็กแต่ผมว่าเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับ ก็จะดูร้อนแรงหน่อยนะครับ มีความเรียบหรูหน่อยนะครับหลังจากการใช้ ตัวนี้หลายคนรีวิวไว้ว่า เวลาดมจากขวดครั้งแรกอ่ะหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ต้องแบบ ลองฉีดบนผิวก่อนนะครับ ลองให้มันแบบระเหยไปสักพักหนึ่งนะครับกันแล้วก็กลิ่นมันจะหอมมากนะครับ แล้วก็การกระจายตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ทน ติดนานด้วยนะครับ สาวๆคนไหนที่ชอบปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะครับ อาจจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ แนะนำครับผม และขวดต่อมานะครับ Earl Grey and Cucumber Cologne นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมซื้อได้มาจากเหมือนจะจากสุวรรณภูมินะฮะ เหมือนจะราคา discount เนี่ยประมาณ 3,789 85 บาทนะครับ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบดื่มชา Earl Grey อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มี inspiration เขาบอกว่าจาก ชาวอังกฤษ หนุ่มสาวชาวอังกฤษที่ชอบดื่ม Earl Grey นะครับ ผสมกับ เบอร์กามอตนะฮะหรือใบมะกรูดเนี่ยให้ความสดชื่นนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของแตงกวาด้วยนะครับทำให้รู้สึกแบบ ชุ่มฉ่ำเย็นมากขึ้นนะครับ ตัวนี้top note ก็จะเป็นเบอร์กามอตนะฮะ middle note ก็จะเป็น cucumber แล้วก็ base note ก็จะเป็น beeswax นะฮะ ผมชอบมากเลยครับตัวนี้ ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวานะครับ ค่อนข้างใช้ง่ายครับผม เหมาะกับอากาศในบ้านเราครับ ต่อมาเป็น Vetiver Cologne นะครับผม อันนี้ก็ขวด 100 ml เหมือนกัน ก็กลิ่นนี้ก็ top note นี่จะเป็นเบอร์กามอตนะครับ Orange Lemon แล้วก็ Lavender นะครับผม ก็กลิ่นเนี้ยกลิ่นหอมร้อนแรงนะครับ ดูค่อนข้างที่จะคลาสสิกลงตัวหน่อย แล้วก็จะมีกลิ่นของแบบ ระหว่าง Orange แบบกลิ่นส้ม ลูกจันทร์ นะฮะกลิ่นค่อนข้างจะสะอาดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถ combine ได้กับ ตัวอื่นนะครับ เช่น ผมจะฉีดผสมกับตัว English Pear นะครับ หรือว่าจะเป็น Nectarine Blossom and Honey เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย รีวิวไปดมไปเวียนหัวไปนะครับ <laughs> และตัวถัดมาครับเป็น English Oak and Redcurrant นะครับ Cologne นะครับผม ก็ตัวนี้ชอบมากครับผม อันนี้เพื่อนให้จากตอนช่วงที่ไป กัวลาลัมเปอร์นะครับ แต่ให้ duty free นี่เหมือนราคาประมาณสัก1,900ประมาณนี้ไหมครับไซส์เล็กเนี้ยนะครับ กลิ่นนี่ก็อย่างที่บอกเลยครับ เป็น Redcurrant ผสมกับตัว English Oak นะฮะกลิ่นค่อนข้างจะหอมรันจวนเหมาะกับ คุณผู้ชายนะครับที่ใช้ นะครับใช้ได้ทั้งวันเลยครับตัวนี้แต่ว่าอยู่ไม่ค่อยนานมากเท่าไหร่ประมาณสัก4ชั่วโมง ผมชอบขวดเล็กๆตัวนี้นะครับ สามารถพกติด กระเป๋าไปได้ อันนี้คือมีแค่ขวดเล็กขวดเดียวนะครับ ของผมที่มีอยู่นั่นเป็นขวดใหญ่หมดเลยนะครับ อันนี้เวลาฉีดไปทำงานเนี่ย คนไข้บางคนก็จะชมว่าเออ อันนี้กลิ่นหอมนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มเข้าสู่ top 5 ของเรานะครับ อันนี้ก็คือ Wild Bluebell นะครับ โคโลนนะครับผม ดอก bluebell ก็จะเป็นดอกสีม่วงๆนะฮะ เวลาดูใน นิทานนะฮะ ดอกมันสีม่วงๆเหมือนระฆังคว่ำประมาณนี้นะฮะ เขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนจะ กลิ่นมันจะออกหวานๆหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าดอกกลิ่นมันคือกลิ่นของดอกบลูเบลหรือเปล่านะฮะแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆกับ แตงโม ไม่งั้นก็เมลอนนะทำนองเนี้ยนะฮะก็ ดูเหมือนจะเป็นกลิ่นสังเคราะห์มากกว่า แล้วก็ติด กลิ่นติดไม่ทนนานนะฮะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะ soft นะฮะดมแล้วก็รู้สึกแบบ สดชื่นดีครับผม ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ อารมณ์ประมาณหนูน้อยหมวกแดงวิ่งในป่านะครับ ตอนนี้เริ่มเวียนหัวแล้วสาระไม่ค่อยมี ต่อมานะครับอันดับที่ 4 เนี่ย ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ ก็คือ Peony and Blood Sweat นะครับ ก็ กลิ่นนี้ค่อนข้างอ่อนโยนนะครับผมเป็นกลิ่นดอกของดอก Peony นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Peony ดอกมันเป็นยังไงนะฮะกลิ่นยังไงแต่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นของ Peony นะฮะ แล้วก็ตัดกับความหวาน อ่อนๆลงตัวของหนังนะฮะ หนังอ่อนๆนะฮะกลิ่นค่อนข้างสดชื่นนะฮะ แล้วก็จะมีกลิ่นแอปเปิลแฝงอยู่ แล้วก็นุ่มนวลนะครับ ผมก็ค่อนข้างใช้เป็นบางครั้งนะฮะ ก็เหมาะส่วนใหญ่เพราะว่ากลิ่นมันจะหวานเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะฮะ เห็นเขารีวิวว่าเหมาะกับการแบบไปเที่ยวออกเดทอะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นจะออกแบบอยู่ในคอลเลกชันของ Floral นะครับ Top Note ก็จะเป็น Red Apple ครับผมมาฮะใกล้จบแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวอันดับที่ 3 ครับ นะฮะตัวอันดับที่ 3 ของใครหลายๆคนนะครับ ตัวนี้คือ Nectarine Blossom and Honey Cologne นะครับผม ตัวเป็นคอลเลกชันของ Fruity ครับผม Top Note จะเป็น Cassis นะครับ แล้วก็ Middle Note เป็น Honey นะฮะ แล้วก็ Base Note เป็น Peach นะกลิ่นจะออกหวานๆฮะ แล้วก็ฉีดแล้วค่อนข้างที่จะแบบ น่ารักขี้เล่นนะฮะผมก็ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ผมชอบมากเลยครับตัวนี้ แล้วใช้ก็แบบหอมๆคนใกล้ตัวหลายคนจะบอกว่าเออตัวนี้หอมมาก ผู้หญิงหลายคนก็จะชมว่าเออตัวนี้หอมมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ บางครั้งผมก็จะใช้ฉีดก่อนนอนนะครับทำให้หลับสบายครับสักปืดหนึ่ง และสำหรับ first runner up ของผมนะครับ ก็คือ Blackberry Bay and Cologne นะครับผมเป็น collection ของ Fruity นะครับ จะเป็น ลูกกลิ่นของ Blackberry นะครับผมใช้ได้นะครับทั้ง Unisex นะครับผมเหมาะกับวัยทำงานอย่างพวกเรามากนะครับ คนไข้ผมก็จะชอบมากกลิ่นนี้นะครับ เวลาผมฉีดไปทำงาน ให้ความรู้สึกสดชื่นมั่นใจนะครับ แล้วก็ความทะมัดทะแมงครับผม เอาเป็นว่าขวดนี้ผมไม่ รีวิวเยอะแล้วกันนะครับผมแต่อยากจะขอฝากนะครับกับเพจสุทธิชัยสุธรรมหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ และตัวท็อปของผมนะครับ อันดับหนึ่งเลย แล้วก็อันดับหนึ่งในใจหลายๆคนก็คงเป็น English Pear นะครับ and Freesia จาก Fruity Collection นะครับผม ก็อย่างที่บอก กลิ่นมันจะโดดเด่นที่สุดก็คือลูกแพรนั่นแหละครับผม ก็หอมมากไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ก็ top note ก็คือจะเป็น แพรนะครับผมกลิ่นของแพร middle note ก็จะเป็น freesia นะครับผมตัวนี้ชอบมากนะครับดูจาก ปริมาณที่ใช้อยู่นะใกล้จะหมดแล้วนะครับถ้า Jomalone สงสารนะครับสามารถส่งมาให้รีวิวเพิ่มเติมได้นะครับผมรับได้เสมอนะครับ <laughs> ส่วนเรื่องการติดทนนั่นแหละครับก็จัดว่าเลิศครับผมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมดีเลยครับผม สุดท้ายนี้อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเพจนี้นะครับและหวังว่าโอกาสหน้านะครับคงจะได้รับการตอบรับแล้วก็มา รีวิวกันใหม่นะครับ โชคดีและสวัสดีนะครับ